วันนี้น็อตจะพาชมรถ มิว เอ็กซ์ นะครับ ปี สองพันสิบสี่ สองจุดห้า ดี วี ดี เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เลยที่เขาว่ากันอึดทนขนเยอะ เพื่อนๆเคยเจอปัญหาไหม อ่า สมาชิก สี่ คนนั่งหมด แต่สมาชิก เจ็ด คนเมื่อไหร่คราวนี้แน่นอย่างอึดอัดเลย เรามาคันนี้เลยราคาไม่แพงและย่อมเยาด้วย มาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าคันนี้มีความพิเศษยังไงนะครับผมไป คันนี้มีอะไรบ้าง ฝากระโปรงหน้าเคฟล่านะครับผม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้าดำพร้อมโลโก้แดงของ Isuzu เอกลักษณ์ของ Isuzu เลยทีเดียวนะครับผม และชุดแต่งรอบคันนะครับ มีสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็มีแม็กนะครับ ขอบ ยี่สิบ นิ้วแต่งมาเรียบร้อยเลย คันนี้โคตรคุ้มบอกไปเลย เอาไปเลยคุ้มแน่นอนนะครับ เรื่องราคาเดี๋ยวให้ราคาพิเศษนะครับ เรามาดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ฝาจับข้อประตูนะครับ แต่งมาด้วยสีดำนะฮะ มาดูภายในกันเลยนะครับ ภายในของเขานะครับ เบาะสีทูโทนนะครับดำครีมนะครับผมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันกระจกไฟฟ้านะครับ พร้อม เบาะปรับไฟฟ้าด้านคนขับนะ นะครับผม ส่วนจอกลางเป็นจอ Android สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ ห้า สปีด หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านะครับ ความประหยัดนะบอกเป็นเลยว่าเป็นเลิศนะครับ และพวกเครื่องเกียร์ถามเลยดีกว่ากับน็อตแล้วก็ใช้เอง ทนมากนะครับผมนะฮะคันนี้นะครับมีเกรดวัดเจ้าของดูแลรักษาดีมากนะครับผมมามาดูกันเลยทีละตอนนะครับ ตัวนี้เขาปูพรม หกดี มาแล้วด้วยนะ ตรงส่วนนี้นะครับเป็นจอกลางนะครับ เพื่อเพิ่มความสุนทรียภาพนะครับลำโพงเสียงไพเราะเพราะพริ้งขับสนุกนะครับผมซิกแซกคล่องตัวนะครับ ไปเหนือจดใต้ได้สบายนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ ใช้อยู่ดีจริงๆนะครับผมนะฮะแอร์นะครับมีให้สามตอนเลยนะนะครับ สบายมาก ตัวนี้นะครับสามารถพับอเนกประสงค์ได้ขนของอเนกประสงค์ได้ ไม่ว่าจะเป็นการนั่ง นะครับ นั่งได้เจ็ดที่นั่งนะครับผมน้องๆหนูๆก็สามารถนั่งข้างหลังได้นะครับผมนะฮะ นะฮะมีมีตอนหลังด้วยนะครับผมนะ อ่า ต่อให้ดูกันนะครับผมที่เก็บของนะครับ มีที่เก็บ อ่าของแบบว่า อ่าเวลาไปซื้อของที่ตลาดเราสามารถเก็บของด้านหลังได้นะนะครับ เราสามารถพับเบาะอเนกประสงค์ได้ นะครับ แต่ตัวนี้เขาไม่มีมูลรู้ไว้ดู ไว้ไว้ดูวิวสันเขื่อนไม่มีนะครับนะครับ หลวงพี่ดูไม่ได้อ่า <laughs> นี่ นะครับ เราสามารถเก็บของ ได้ ตามอัธยาศัย หรือว่าไปนอนปิกนิกได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูส่วนราคากันนะครับผม เจ้า มิว เอ็กซ์ คันนี้นะครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่น สองจุดห้า ดี วี ดี เกียร์ออโต้นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อยสามสิบหก แรงม้านะครับ ย้ำอีกทีนะครับผม คันนี้ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อย่าเพิ่งเราไม่ขาย เราขายอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม โปรโมชั่นตอนนี้ออกรถศูนย์บาทนะครับผม ฟรีรับประกันเครื่องเกียร์เฉพาะใน คลิปนี้ สอง ปี นะครับ ฟรีจัดฟรีโอนนะครับผมนะฮะเอาไปเลย นะครับผม น้ำมันเต็มถัง สนใจ มิว เอ็กซ์ คันนี้นะครับ นึกถึง Not ที เค Auto Car สอง นะครับ ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลย นะครับ